ขอโอกาส พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิมุนี พระเถรานุเถระ เจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายทุกท่าน คน ที่ได้ มาทำบุญ เนื่องในวันพระธรรมสวนะ เข้าพรรษา เป็นวันพระที่สามในวันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนจากนี้ไปในขณะที่พระสงฆ์ ทำภัตกิจ ฉันภัตตาหารเช้า ที่ญาติโยมทั้งหลายน้อมนำมาถวายด้วยศรัทธาอย่างนี้ อาตมาก็จะได้ รับเอาคำสอน ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงมาบอกมาสนทนาธรรม กับ ญาติโยมทั้งหลายณโอกาสนี้ในขณะที่พระสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารเรียกว่ากวลิงกาลหารอาหารที่หล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายให้ทรงอยู่ได้ ตามอายุขัยของแต่ละท่านแต่ละคน อาหารประเภทที่สองเรียกว่าวิญญาณอาหารก็คือจิตใจได้หล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรมธรรมะ ธรรมอาหารหรือว่าวิญญาณอาหารนี้นำมาแก่ญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน สิ่งที่เรียกว่าเป็นวิญญาณอาหารนี้เป็นสิ่งสำคัญ นอกจากว่าเมื่อเราได้ฟังเมื่อเราได้ ข้อคิดจากข้อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว น้อมนำไปปฏิบัติก็จะเป็นเสบียงใจนอกจากจะทำให้เรามีความสุขมีการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ใน ชีวิตของเรานี่แล้วยังจะเป็นเสบียงใจเป็นเสบียงบุญ เป็นเสบียงกุศลที่จะทำให้อยู่ในจิตในใจช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้จิตใจของเรานั้น ได้เจริญ ได้ภพที่ดีเรียกว่าเป็นสุคติภพ วิญญาณอาหารนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด มากที่สุดจนกระทั่งว่าสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นหลุดพ้นไปจากความทุกข์ หลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ อย่างที่ญาติโยมหรือว่าเราพุทธบริษัททั้งหลายถ้าหากว่าเราเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะรู้ว่า เราประสงค์ ต้องการที่จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์ อะไรล่ะที่ทำให้เรามีความทุกข์ สิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ทำให้มีเวียนว่ายตายเกิดอะไรก็ตามเนี่ยก็คือกิเลส กิเลสก็ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอยู่นอกโลกและทำงานแต่อยู่ในใจของเรานี่แหละทำงานปรุงแต่งจิตของเรา ให้ดีให้ร้ายอยู่ตลอดเวลา ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุดเลย เรามาเรียนพุทธศาสนาก็แปลว่า เราเห็นการทำงานของกิเลสในใจของเรามากขึ้น เมื่อเราเห็นเราก็พยายามที่จะ ละจะวางจะทิ้งจะขยับจะกระจัดออกไป ตามระยะทางของการที่เราเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนา เราจึงต้องประเมินตนเองอยู่เสมอว่า เราห่างใจไกลจากกิเลส มากน้อยทุกทีไหม ตามระยะทางที่เราเกิดขึ้นมาพบพุทธศาสนา10 ปี 20 ปี 30 ปี จน 80 ปี 90 ปีเราเข้าใกล้คำสอนของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน แล้วเมื่อเราเข้าใกล้จิตใจของเราก็มี ความพร้อมที่จะ ทำให้ห่างไกลจากความทุกข์มากยิ่งขึ้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธที่เราเป็นนับถือพุทธศาสนาพยายามที่จะน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประกอบกับจิตใจของเราให้มีการพัฒนาห่างไกลจากกิเลสยิ่งขึ้นไป ห่างใจไกลจากโลภะโทสะโมหะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุด ในวันนี้ อาตมาก็จะได้นำเอาข้อธรรมที่สำคัญประการที่หนึ่งในการ วางใจกับสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยสี่ สิ่งที่เราจะต้องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอยู่เสมอในเรื่องของปัจจัยทั้งสี่ ภาษาบาลีท่านเรียกว่าสันตุฏฐีแปลว่าความเป็นผู้มีใจเสถียรไม่ ห่อเหี่ยวไม่เฟื่องฟูแต่ว่าเกิดความยินดีกับสิ่งที่เรามีเราได้อันนี้เรียกว่าเป็นสันตุฏฐีหรือภาษาไทยที่ใช้กันก็คือสันโดษที่เรา เข้าใจรับรู้กันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงนำมาให้เราทั้งหลายได้เข้าใจง่ายเรียกว่า มีความพอเพียง พอเพียง พอเพียงคือมีความ ดีใจอยู่กับสิ่งที่เรามีเราได้ เรามีเราได้ ในเรื่องของสิ่งที่เกื้อหนุนชีวิตของเราให้มีความก้าวหน้าให้มีความดำรงอยู่ได้ ความสันโดษแปลว่าเป็นการรักษาจิตของตนเองไม่ให้เผยอหรือว่าไม่ให้ต้อยต่ำไม่ให้ น้อยใจกับภาวะกับสิ่งที่เราได้ เมื่อเราได้อะไรมาก็ตามเราก็ยินดีในสิ่งที่ได้นั้นมีความชื่นชมยินดีจิตใจของเรามีปีติอยู่กับสิ่งที่เราได้มาจะเป็นได้อะไรก็ตามในเรื่องสำคัญที่สุดก็คือปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ แล้วเมื่อเราได้มาแล้วเราก็มีความปีติมีความยินดีมีความพอใจมีความชื่นชม อยู่กับสิ่งที่เราได้มานั้น ไม่ปล่อยจิตใจของเราให้มีความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำไมเราได้น้อยทำไมบุญน้อยวาสนาน้อยทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ปล่อยจิตของเรานั้นถูกกิเลสฝ่ายต่ำเนี่ยโน้มจิตของเราให้โน้มลงไปในทางที่เป็น ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไม่สบาย และประการที่สองคือเมื่อเราได้สิ่งใดมาแล้วจะดีหรือไม่ดี อย่างไรก็ตามไม่ปล่อยจิตของเรานั้นเผยอเย่อหยิ่งไปกับสิ่งที่เราได้มา บางทีเราได้มาแล้ว จิตใจของเราก็มีความเย่อหยิ่งมีความพองตัว อัตตาตัวตนก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นอาศัยฐานที่การได้แล้วก็เพิ่มกิเลสขึ้นมาอันนั้นก็เรียกว่าไม่อยู่ในสถานะของสันโดษ เพราะสันโดษจึงเป็นคุณธรรมที่เรียกว่าเป็นกุศล รักษาจิตของเราให้มันอยู่ในสภาวะที่เสถียร อยู่ในสภาวะความ อิ่มเอิบปีติยินดี พอใจและชื่นชมกับสิ่งที่เราได้มา อันนี้เรียกว่า เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการได้ การได้มา ไม่ให้จิตใจของเราอิจฉาคนอื่นที่คนอื่นได้มากกว่าเราถ้าเรามีจิตใจอิจฉาคนอื่นอันนี้แปลว่า เราสูญเสียคุณธรรมที่ว่าสันโดษเมื่อเราสูญเสียเนี่ยแปลว่าเราสูญเสียคุณภาพของจิตใจที่เป็นกุศลที่เป็นสันโดษไป แต่ว่าเราได้มาขนาดควรที่จะได้ขนาดนี้แต่ว่าเราก็มีความโลภคืออยากจะได้มากกว่านี้ นั่นก็แปลว่าเราก็สูญเสียเหมือนกันเราสูญเสียคุณภาพของใจที่มีความปีติที่ความยินดีที่มีความพอใจที่เรียกว่าเป็นสันโดษนี้ไปความสันโดษหรือว่าสันตุฏฐีนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ให้เป็นเครื่องชั่งเหมือนกับตราชั่งจิตใจของเราเพราะว่าในชีวิตของเราจะมีอยู่สองอย่างคือได้กับเสียเสียกับได้มีสองอย่างสูญเสียกับได้เมื่อเราสูญเสียก็ไม่ทำให้ปล่อยจิตใจของเรานั้นห่อเหี่ยวไปเมื่อเราได้ก็ไม่ปล่อยจิตใจของเรานั้นเย่อหยิ่งหรือว่ามีความโลภอยากได้มากยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่ว่าที่พระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายนั้น มีสันตุฏฐีมีตราชั่งในจิตใจของเราความสันโดษนี้สันโดษในสิ่งที่เราได้มา ยินดีในสิ่งที่เราได้มา ยินดีตามกำลังของเราที่ได้ คือแต่ละคนก็จะมีกำลังไม่เท่ากัน มีกำลังมากก็สามารถที่จะหาได้มาก แต่ละคนเนี่ยก็ ไม่เท่ากันสันโดษตามกำลังของตนเองเรามีกำลังแค่ไหนหามาได้แค่ไหนมีความสามารถเท่าไหนแล้วก็ก่อให้เกิดได้ปัจจัยสี่และสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาเราก็พอใจตามกำลังของเรานั้นไม่จิตใจของเตลิดไปเกินกำลังไม่ก่อให้เกิดความเหนื่อยเพราะมันเกินกำลังของเราจะไม่เหนื่อยมากขึ้นหรือว่าทำให้จิตใจของเราย่อท้อหมดพลังอะไรก็ตามมีความยินดีตามกำลังของตนเอง ตามกำลังของตนเองและกำลังของตนเองถ้าหากว่าเรามาไล่เรียงตามภาวะอายุเราเป็นเด็กกำลังของเราขณะที่เป็นเด็กก็มีเท่าไหนก็สามารถที่จะหามาได้เท่าที่กำลังของภาวะความเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็น คนผู้สูงอายุ อันนี้ก็กำลังแต่ละช่วงแต่ละวัยก็ไม่เท่ากันบางทีอายุมากแล้วเรากำลังของเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดให้มีแสวงหาได้เหมือนแต่ก่อนเราก็มีความพอใจพระพุทธเจ้าสอนให้มีความพอใจกับพลังที่เรามีอยู่ขณะนี้ไม่ต้องไปน้อยใจหรือว่าไปคิดคำนึงถึงเมื่อตอนที่เรามีกำลังเยอะๆเราหามาได้เยอะๆไม่ปล่อยให้จิตใจของเราสูญเสียคุณภาพแห่งความพอดี ตามกำลังของเรา เรา มีอยู่ช่วงไหนก็มีความยินดีพอใจยินดีในกำลังและประการที่สาม มีความพอใจตาม สมควรตามสมควร ตามสมควรแก่แต่ละบุคคลบุคคลก็มีความสมควรไม่เท่ากันมีความสมควรไม่เหมือนกันมีความ เหมาะไม่เหมือนกันเมื่อมันเหมาะแต่ละคนแต่ละนั้นเราก็มีความยินดีมีความพอใจนั้นเราก็ไม่ก่อให้เกิดความเปรียบเทียบไม่ก่อให้เกิดความที่มันไม่เหมาะกับตัวเราตัวคนอื่นอย่างนี้จะทำให้ก่อให้เกิดคุณธรรมแบบมีความยินดีมีความพอใจความสันโดษนี่ก็เป็นคุณธรรมเปรียบเสมือนกับตราชั่งที่คอยวัดใจของเราไม่ขึ้นไม่ให้ลงเป็นปัญญาอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่ได้น้อมนำมาเป็นวิญญาณอาหารอาหารเสิร์ฟสำหรับยามเช้าก่อนที่จะทานอาหารทางกายก็คือธรรมะความสันโดษเป็นตราชั่งสำหรับชั่งจิตใจของเราให้มีความยินดีมีความชื่นชมมีความปีติมีความพอใจมีความพอเพียงกับภาวะที่เราได้ที่เรามีที่เราเป็นที่สมควรแก่เราที่เป็นอยู่อย่างนี้เราก็มีความสุขแล้วญาติโยมทั้งหลายทุกท่านเพราะฉะนั้นคุณธรรมสันตุฏฐี คุณธรรมความพอใจนี้เป็นภาวะเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่จะเสริมความสุขของเรานั้นให้มีความสุขที่ขึ้นไปในภาวะตามแต่ละคน แต่ละท่านที่มีและในวันนี้อาตมาก็ได้น้อมนำมา เรื่องของสันตุฏฐีก็จะขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่มีจิตใจดีงามได้น้อมนำมาภัตตาหารและก็มา ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันธรรมสวนะในวันนี้ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ของญาติโยมทุกท่านขออำนวยชัยให้ทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สาธุ มีธรรมะยามใดใจสงบ ก็พานพบสิ่งที่ดีมีกุศล กิเลสละผ่อนคลายในใจตน เพียงสวดมนต์ฟังธรรมะพระคุ้มครอง